โอเคทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเล่น map BEN-JANITOR แก้แค้น ตอนนี้น่าจะเป็น ลุงเบนนี่ ลุงเบนมาทำอะไรตรงนี้ไหนดูสิ นี่ ลุงเบนปืนโหดมีไฟอยู่ที่ริมฝีปากด้วย เอาเลือกง่ายก่อน หวัดดีลุงเบน เดี๋ยว กด F นี่คืออะไร อ๋อเป็นม็อบ VIP โอเคไม่มีอะไร หวัดดีลุงเบน ไปไหนก่อนนะเข้านี่ก่อนเลยเหรอ โอเค เข้ามาในบ้านก่อนละ นี่เปิดประตูมาอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ๊ยต้องข้างบนแน่ๆ โอเค ตามลูกศรไปคลิกสิครับรออะไร เปิดได้ไหมอ้าวอ๋อมีบันได โอเค ไม่ยาก ไอ้ยะนี่ที่ไหนเนี่ย เหมือนเป็นห้องอะไรบางอย่าง มันให้โดดขึ้นตรงนี้ครับทุกคน ฮึบนี่นะ เอาจริงๆมุมมองนี้ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มันจะเป็นมุมมองคล้ายๆกับออบบี้นิดๆอ้าวเฮ้ยทำไมอย่างเงี้ย ฮึบนี่แน่ มีโทรศัพท์ด้วยหรือระเบิดก็ไม่รู้ล่ะ สักอย่าง หวัดดีแม่สาวน้อยกระโดดข้ามหัวสักทีหนึ่ง อ้าวไปไหนกัน ไปไหนอะ อ๋อ ลงล่าง นี่ไง ตรงนี้นี่ ลอดช่องอากาศไปปึ๊บ นั่นไงลุงเบน What? เฮ้ยลุงเบนหนีก่อนใจเย็น อ๋อ ใจเย็นลุงเบนผมผิดไปแล้วใจเย็นลุงเบนมาตดอะไรแถวนี้ อ๋อลุงเบนโอ้ยลุงเบนลุงเบนอ๋อไม่ลงล่างแล้วครับตอนนี้อ๋อ เฮ้ยลุงเบนหายไปแล้ว ทำไมไม่ลงบันไดมาเลย ลุงเบนไม่ลงบันได ลงบันไดไม่ได้เหรอลุงเบนอะไรเนี่ยกรอบสัมผัสกับภาพวาดในมือ คืออะไรวะเนี่ย ฮึบ นี่ ปึ๊บ คืออะไรอะ คือเลยเด เบ็ตตี้และเบน นี่ไง อ๋อนี่เป็นภาพวาดลุงเบนนั่นเอง แล้วมีอะไรอีก โอ้มีตรงด้วย โอเค เบ็ตตี้อ่ะ โอเคเบ็ตตี้ใช่ไหม โอเคเบ็ตตี้ขี้แตกเลยอันนึง อยู่ตรงนั้นเอง เป็นภาพอะไรเนี่ย ลุงเบนปืนซ่า มาเลยดีกว่า โอเคเรียบร้อย อะไรต่อเนี่ยเดี๋ยว อ๋อตรงนั้น มีทางไปต่อประตูลับนี่เอง อุ๊ย กดปุ๊บมีอะไรเฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะ ไอ้ยะ คืออะไร เอ้ยล่วง โหตกใจหมดลุงเบนนี่เล่นอะไรไม่เข้าท่า นี่มันคุกนี่นะ อุ๊ย มีพลั่วด้วย เนี่ยมัน jetpack ออก ผมไม่ได้อยากจะซื้อ jetpack ผมอยากจะได้พลั่วเฉยๆเท่านั้น นี่นะขุดไป นี่ ขุดไปเรื่อยเหนื่อยก็พัก ห้องอะไรกันเนี่ย ดูไม่มีอะไร แต่ข้างบนต้องเก็บของโอเคเดี๋ยวนะเก็บตรงนี้ปุ๊บ โอเคเก็บอะไรได้ไม่รู้ละ ดูไม่สะอาดตา อะไรเนี่ยอ๋อข้างบนตรงนี้ปุ๊บกระโดดนินจาโอ้โห บ้าบอละโอเค กระโดดมั่วๆมาก่อน โอ้ยเดี๋ยวรอด้วยรอด้วยทุกคนโอเค อะไรเนี่ยปุ๊บลงมา เกิดอะไรขึ้นอีก ในอุ๊ยอะไรตกใจหมดเลย ขึ้นบนเหรอโอเคไม่มีปัญหา ฟึบโอ้ยล่วงใจเย็นใจเย็นสาวแม่ตาหวาน อันนี้น่าจะขึ้น ไปเลยดีกว่าทุกคน โอ้ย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 อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะงงนิดหน่อย โอเคประมาณนี้เหรอ โอ้เล่นยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนี่ออกประตูนี้ไป มีอะไรอีกซะ เดี๋ยวนะ ต้องกระโดดข้ามใช่ไหมนี่ ฮึบนี่แน่ โอเคไปเรื่อยๆครับ ว่าไงลุงเบน เปิดปุ๊บ อะไรอีกเนี่ย อ๋อนั้นพั่วอยู่ตรงนั้นเรามาแล้ว เพราะนั้นออกนี่ดีกว่า อะไรเนี่ย เดี๋ยว โอเค อะไรเนี่ยที่ไหนเนี่ย ใจคอไม่ค่อยดีมีโทรศัพท์ด้วยตรงนี้ ของที่ต้องเก็บโอเค นี่กดสวิตช์ตรงนี้แน่นอน โป๊ะเชะเขาให้ มีอะไรเกิดขึ้นโอเคมีพัดลมอยู่นี่ โอเคขึ้นมานี่มีอะไรอีก ตรงนี้ประตูเข้าไม่ได้มันอันตรายเหลือเกินเด็กๆเราต้องไปทางนี้เหรอ ไปนี่จริงเหรอ ฮึบอ้าวล่วงสิครับโถเอ้ย ปัดโถ อ่ะโอเคเอาใหม่ เป็น janitor เอ้ยอะไรเนี่ยทำไมติดอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โหมาแล้วครับ โอ้โห อ๋อไปตรงนู้นเหรอ ฮึบนี่ จัดว่าแจมมาโอเค ค่อยเป็นค่อยไป เจออะไรอีกเนี่ย โอ้โห ฟึบหนึ่ง ฮึบสองฮึบสาม ฮึบหนึ่งฮึบสอง โอเคลุยต่อ ลุยต่อไม่รอแล้วนะ กดไป กลับทางเดิมฟึบนี่ น่าจะอยู่ตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ นี่จัดว่าแจ๋วฟึบนี่ ลุยเลยครับทุกคนฟึบ โอเค มุมมองแบบนี้ไม่ชอบเลยทีเดียวฮึบ ฮึบ ฮึบ ไปแล้วครับโอเค อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่ชิ้นส่วนอะไรเนี่ยทุกคน งงนิดหน่อย reset แผ่นไม้คืออะไร reset แผ่นไม้เอาแผ่นไม้ไปทำอะไรก่อน วางตรงไหนเนี่ย เอาวางนี้ โอเค แล้วเราไปได้เลยไหม เก็บอันเดิมโอเคได้ ไม่ยาก เดี๋ยวนะ เราจะวางตรงนี้ได้ไหม โอเคได้ โอเคไม่ยาก โอเคไปเรื่อยๆไม่ยาก โอเคได้ไม่ยาก ไปนะครับ ปึ๊บไม่ยาก ตรงนี้มันโดดได้เลยไหมเนี่ย กันเหนียวดีกว่า กันเหนียวไว้ก่อน เอาละครับปึ๊บขึ้นมาข้างบน มีอะไรตรงไหนอีกเนี่ย เดี๋ยวนะ งงนี้หน่วยอีกแล้ว ฮึบ ไปไหนล่ะ นู่นอ๋อ เหมือนเป็นระเบิดนะครับ ระเบิดไวรัส เฮ้ยสวัสดีครับพี่ ผมมาแล้ว เฮ้ย เล่นอะไรอ่ะ อ๋อตรงนี้เหรอ ฮึบนี่ไง ฮึบโอ้โหสุดยอด อะไรเนี่ยตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเจ็ตแพ็คแล้ว อะไรเนี่ยเดี๋ยว เขาประกอบอะไร งงนิดหน่อย เราต้องยังไงอะ เดี๋ยวหุ่นยนต์อะไรเนี่ยหัวก็มา อะไรวะ อ๋อโอเค ออกได้แล้ว ประกอบเพื่อเปิดประตูนี่นะ อะไรต่ออีกเนี่ยมีอะไรอีกเนี่ย ไอ้ยะ โอ้ อะไรอ่ะ ลงเหรอหรือยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจแบบสุดๆไปเลย ไม่เข้าใจแบบสุดๆไปเลยตอนนี้ หรือว่าตรงนู้นด้วย ตรงนู้นมีอะไร ตรงนี้เหรอ ใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ต้องตรงนี้แหละ ประตูนี้แหละโอเคทุกคน นี่ อะไรเนี่ย เอ้ยตัวอะไร พูดไปเล่น เฮ้ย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  เดี๋ยวนะดูช่องทางก่อน แป๊บหนึ่งลู่ทางนี่ประตูนู่นเลย เฮ้ยมาแล้ว อุ้ยอุ้ยโดนเหรอ อุ้ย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  มา มามา มันชื่อพาโบพาโบอะไร พาโบอะไรพาโบอย่ามาพาโบพาโบพาบองอะไรไม่เอานี่แน่ สลบหน้าประตูอุ้ยระเบิดอีกต่างหากระเบิดใส่หน้าแตกใส่หน้า ไอ้ ยาเชียวนะ ฉันไม่ปืนนะครับบอกให้ ทางออก มีอะไรอีกเนี่ย กดปึ๊บ ตรงนั้นมีอะไรเอ้ยเก็บก่อน โดย เก็บของก่อนของดีใจเย็น อ้าวไปไหนอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย1 3 4 5 6 7ลบอะไรเนี่ยเยอะแยะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เข้าไหม ลิฟต์ใช้ไม่ได้เหรอ ขึ้นไปแล้วกันอย่างงี้อ้าวเธออย่ามาบังฉันสิ อ้าว จะขึ้นก็ขึ้นไป เดี๋ยวบีบนมเลยนี่อ้าว ครับ ขึ้นข้างบนมีอะไร ฮึบมา ฮึบ ฮึบ ฮึบมาสุดยอด ฮึบ ปึ๊บมาแหไม่มีปัญหาฟึบ ฮึบ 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 เล่นยากอยู่ ไม่เป็นปัญหาปึ๊บไม่มีปัญหา พี่โอสบายมากฟึบ โอเคข้างหน้าเป็นพัดลมพัดลมยักษ์แคตตาลี ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ขึ้นไปอีกแล้วฮึบ ฮึบหูฮาตาลิ จบแล้วเหรอ โอเคขึ้นบันไดต่อ อุ้ยอุ้ยลวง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  มึนหัวเมื่อกี้เจอพัดลมมึนหัวนิดหน่อย เบน Secret Facility อะไรกันครับนี่ เดี๋ยวนะ อันนี้แหละ เราต้องลงใช่ไหมมาเลยครับพี่เบน เฮ้ยจ่าเบนอยู่นู่น เฮ้ยจ่าเบนอยู่นู่นรีบไปกดแล้วทุกคน อ๋อจ่าเบนจ่าเบนจ่าเบน เฮ้ยมีของวะเนี่ยไม่มีของไม่มีอะไรนั่นใจไปแล้วครับตอนนี้หวัดดีจ่าเบน แค่นี้เหรอจ่าเบนซุกหุ่นไว้เหรอ นี่มันกรณีซุกหุ่นนะ กด2ปุ่มเพื่อเปิดประตูโอเค2ปุ่มเพื่อเปิดประตู มา ไอ้ยะ มา2ปุ่มเดี๋ยวนะอ๋อ2ปุ่มเห็นละ เห็นปุ่มทั้งสองแล้วโอเค ปุ่มทั้งสองปุ๊บ โอเคเรียบร้อยนี่ ปุ่มที่1ปุ่มที่2ที่นู่นโอเค ไปอีกด้านนึงครับทุกคน เดินเกมไว แต่ใจยังนิ่ง ฟืบ ฟืบปึ๊บนี่แน่ ฮึบนี่ ปิ๊งป่องกดได้ไหมตรงนี้ นะครับโอเคประตูเปิดแล้วทุกคน ไปดีกว่าข้างหน้ามีอะไร ทางออกยัง นั่นมันอะไรเนี่ย ตอบสนองใน5คืออะไรวะ
ไอ้คันนี้นะ500
วิ่งเหรอ
แรงม้าระบบไอเสียบอลล่า
บึ้มโอ้โห
เร่งถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ใน
ขี่อะไรก็ไม่รู้ล่ะ
4.3 วิ
ขี่อะไรไม่รู้ล่ะทุกคนขี่ไปก่อนแล้วครับตอนนี้ปึ๊บ อันตราย ฟึบโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ ปึ๊บ บึ๋งให้โอ้ยอันตรายอันตรายอันตรายบึ๋งให้บึ๋งให้หวัดดีหัวตั้ง มีอะไรอีก อุ้ย นั่นอะไรเนี่ย จะเป็นหัวบากเอ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย เบน Roblox โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วเจ้าเบนโอ้โหเบนเล่นอะไรเนี่ย เบนไร้กาดโอ้เบนกิ้งโอ้โห จ่าเบนกลายเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นจ่าเบนใจเย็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 นเรียบร้อยฮะจ่าเบน ระเบิด แตกใส่หน้าอีกแล้ว จ่าเบนทำตัวน่ารักอีกแล้วหวัดดี ปิ้ง มาแล้วครับ จ่าเบนตัวแตกไปเรียบร้อยแล้ว robot เบน ถ้าตามสูตรน่าจะจบแล้วครับทุกคน เอาว่าใครที่ชอบนะครับเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้ก็เพลินๆดีนะ แล้วก็ใครอยากเล่นตามก็เล่นตามมาได้เลยนะครับนี่คือจ่าเบน <laughs> เรียกว่าจ่าเบนแล้วกัน เอ๊ะ เรียบร้อยแล้วล่ะสงสัยประมาณนี้ครับทุกคน เอาล่ะ นี่คืออะไรนุกคืออะไรกดด้วยเหรอ เขาให้เรากดนุกเหรอ ไม่มีอะไร เอาล่ะ ทุกคนประมาณนี้ครับใครที่ อยากจะให้กำลังใจพี่โอนะครับก็กดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์นะฮะกดกระดิ่งดิ้งดองให้หน่อยนะครับจะเป็นพระคุณยิ่งช่วงนี้อยากจะ ขอกำลังใจนี่ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วกันละครับเด็กดี อย่าทำตัวดื้อเชื่อฟังพ่อแม่ไม่งั้นจะโดนจ่าเบนจับนี่เขาบอกว่า breaking news นี่ข่าวแบบ เหมือนข่าวด่วน awake ไม่สามารถเก็บมัน ไว้กับมันได้อะไรก็ไม่รู้ละโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนละพิชิตจ่าเบนได้ละมีความสุขนอนหลับฝันดีไปแล้วครับสวัสดีครับ